พามาดูโครงการธนา Residence บรมปิ่นเกล้ากันนะครับ ที่นี่ต้องบอกผมชอบมากเลยตั้งแต่เดินเข้าโครงการมาเราจะเห็นบรรยากาศของความเป็นพื้นที่สีเขียวรายล้อมรอบโครงการกันเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีความเป็นส่วนตัวด้วยมีเพียงแค่ 50 ยูนิตเท่านั้นเองครับ แต่ว่าความน่าสนใจมากกว่านี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับพี่ต้องนะครับ Living Consultant Manager ครับ พี่ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพัท
วันนี้ขออนุญาตนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของโครงการที่เพราะตั้งแต่เข้ามาอย่างที่พัดได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละว่าดูมีความร่มรื่นแล้วก็ดูมีคอนเซ็ปต์ที่ดูแปลกใหม่มากๆเลย
ค่ะยินดีเลยค่ะ ใช่ค่ะที่นี่ต้องบอกเลยค่ะคุณพัทว่าเป็น The New Luxury Nature Living นิยามแห่งคุณค่าท่ามกลางธรรมชาติ
ถ้าเกิดเรามาซื้อที่นี่เหมือนเราได้
ค่ะ
achieve อีกหนึ่ง goal ในชีวิตเราเลยประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะคุณพัทจะไม่ได้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
จริงหลาย ๆ อย่างนะครับแต่ผมจะค่อย ๆเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าตั้งแต่เข้ามาผมเจออะไรที่ผมแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอขนาดถนนเนี่ยความใหญ่ของเขาเป็นยังไงบ้าง
นะคะ ตัวของถนนเมนนะคะของเรากว้างเนี่ย 14.5 เมตรเลยค่ะแล้วก็ถนนซอยเนี่ยเรากว้าง 9 เมตรนะคะ
โอเคก็จอดกันได้สบายๆขับปกติเราจะเห็นเป็นขาวๆดูแบบคลีนๆแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนอยู่ในถ้ำแบทแมนประมาณนั้นน่ะ
ได้ค่ะสบายมากเลยค่ะ ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือนิยามแห่งคุณค่าเป็น New Luxury นะคะเป็นนิยามแบบใหม่เลยค่ะตัวสระว่ายน้ำนะคะจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะก็ขนาดเนี่ย6เมตรคูณ 17.3 เมตร
ตัวของชั้นของ co-working space
ค่ะ
แล้วก็ของ fitness เนี่ย เรามีคอนเซ็ปต์ดีไซน์ยังไงบ้างครับพี่ตอง
คอนเซปต์ของโครงการนะคะก็คืออย่างที่เรียนนะคะก็คือจะเน้นธรรมชาตินะคะลูกท่านเจ้าของบ้านทุกท่านเนี่ยก็คือได้มาใช้ชีวิตนะคะอยู่กับครอบครัวเนี่ยได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเร่งรีบ
แล้วด้านหลังตรงนี้ล่ะครับอันนี้คือว้าวมากทุกคนเหมือนแบบเราอยู่กลางสวนสาธารณะ
ด้านหลังตรงนี้นะคะ ค่ะก็คือตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับทางตัวของสโมสรด้านหน้านะคะซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยสามารถมาเดินออกกำลังกายได้เลยค่ะคุณพัท
พูดถึงถนนใหญ่กันไปแล้วตรงนี้เราอยู่ location ยังไงบ้างเผื่อว่าอยากจะมาดูกัน
Location นะคะ ก็คือ location เนี่ยเราอยู่ติดถนนบรมราชชนนีนะคะ64นะคะจริงๆโครงการเนี่ยเข้าออกได้2ทางเลยค่ะทางแรกก็คือถนนบรมราชชนนี64
ครับ ครับ
ส่วนเส้นทางที่2นะคะก็คือมาจากถนนศาลาธรรมศพเข้าทางด้านหลังโครงการได้เลยค่ะ
ใครที่ใช้ชีวิตอยู่แถวๆนี้พุทธมณฑลประมาณตรงนี้ผมว่าคุณน่าจะคุ้นเคยแถวนี้เป็นอย่างดี
ใช่ ใช่แล้วก็ของโครงการนะคะก็ติดกับทางคู่ขนานลอยฟ้าทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกนะคะซึ่งโครงการเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนกาญจนาภิเษกถนนบรมราชชนนีแล้วก็ถนนเพชรเกษมด้วยค่ะ
ความเป็นส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะต้องพูดถึงกันคือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย
ค่ะตัวของโครงการนะคะก็คือจะเป็นประตูอัตโนมัติแบบบานสวิงมีระบบ Easy Pass นะคะแล้วก็จะเป็นระบบ Double Gate นะคะ แล้วเรายังมีกล้องตัวของ CCTV เนี่ย 31 จุดค่ะแล้วก็
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ แล้วก็รปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับผมแล้วกำแพงที่กั้นโครงการก็มีความสูงเหมือนกัน
ก็ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แต่เราก็ยังคงเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือมีการแซมต้นไม้อย่างที่คุณพัดเห็นเลยค่ะ
เพราะว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะไปดูบ้านกันเพราะว่าพัดเห็นแล้วแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเช่นเดียวกัน
ได้ค่ะ อยากให้คุณพัดได้เห็นบ้านจริงสวยมากค่ะคุณพัด
ไปกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ พี่จะพามาดูบ้านที่เป็นบ้านตัวอย่างหลังใหญ่สุดของโครงการเลยทีเดียวค่ะ
ชื่อว่า Brilliant ใช่ไหมครับอันนี้
เป็นบ้านชื่อว่าบ้านบิลเลียนค่ะ ตัวบ้านบิลเลียนนะคะ พื้นที่เนี่ยเริ่มต้นที่ 105 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ 385 ตารางเมตรค่ะ จะเป็นขนาดบ้าน 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน แล้วก็จอดรถได้ถึง 4 คันเลยทีเดียวค่ะ
เราแอบเห็นว่ามี EV Charger ด้วย
ใช่ ตัวนี้นะคะ EV Charger เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เรารองรับท่านเจ้าของบ้านที่ใช้รถไฟฟ้าค่ะ เป็นมาตรฐานของโครงการค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่พัดเห็นเลยคือพอบ้านเป็นตัว U ใช่ไหมมันจะมี courtyard อยู่กลางบ้าน
ใช่ ตัวบ้านนะคะของเราจะเป็นสไตล์ Modern Luxury ซึ่งเราดีไซน์เป็น Double Courtyard ค่ะน้องพัก ไม่ใช่มีแค่เฉพาะส่วนกลางนะคะ เรายังให้เป็นมาตรฐานของโครงการเลยทีเดียวค่ะสำหรับต้นไม้ใหญ่ค่ะ
แล้ว courtyard อีกจุดหนึ่งคือตรงไหนครับ
เป็นบริเวณด้านหลังบ้านค่ะนะคะ
facade คือแบบเป็นหน้ากากข้างบ้านตรงนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากแล้วก็แบบดู
ค่ะ
luxury มากเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างทั้งไม้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาหินขัดเนี่ย
ใช่
ตกแต่งเข้าไปด้วยกัน
ค่ะ ซึ่งบ้านเนี่ยก็จะทำให้ดูแบบอบอุ่นมากขึ้นนะคะ ในการที่เราใช้สีของตัว facade นะคะ
ครับ
ให้มีการ soft ค่ะ
พอเป็นหินเนี่ยก็จะแบบมีความหรูหราแต่พอเป็นไม้มันจะมีความ
ใช่
homey หน่อย
ใช่ค่ะ
ผสมผสานกันเฮ้ยผมว่าลงตัวมาก
ใช่ค่ะ
ดูด้านในกันดีกว่าว่าจะลงตัวขนาดไหนครับ
ได้ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะค่ะ
เข้ามาแล้วนี่คือ Brilliant 385 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
แต่ไปเข้ามาเขารู้สึกว่ามัน ดูใหญ่กว่า 385 นะเพราะมันดูโปร่งมากเลยอะ
คือตัวบ้านค่ะ ทางโครงการเนี่ยดีไซน์เป็นบ้านที่ค่อนข้างหน้ากว้างนะคะ แล้วก็เน้นความโปร่งโล่งนะคะ และที่สำคัญเรามีตัวของ Double Courtyard นะคะอย่างที่พี่ต้องได้แจ้งทางน้องพัดไปเมื่อสักครู่ค่ะ
ครับ คือพอบ้านพอเป็นหน้ากว้างปุ๊บเนี่ยมาจัดฟังก์ชันได้แบบเรียงกันมาเลย
ใช่ค่ะ
ไล่กันไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจะมี courtyard ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเมื่อกี้เราเห็นต้นไม้ต้นประธานไปแล้ว
ด้านหลัง ใช่ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ถ้าเกิด ช่วงปลายปี อีกสักเดือน2เดือนนะ
ถ้าอากาศดีๆนะคะ น้องพัดไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเลยค่ะ
เปิดกระจกหน้าบ้านเปิดประตูหลังบ้าน flow ไปเลย
ใช่ ถ้าน้องพัดสังเกตนะคะโดยรอบของตัวบ้านเนี่ยเราเน้นดีไซน์เป็นกระจกรอบด้าน
ครับ
เพื่อให้ทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยได้รับกับธรรมชาติ แบบว่าบรรยากาศธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้
แล้วตรงนี้พอเราเห็นว่าเป็นกระจกตรงนี้เป็น full height คือแบบเต็มบานตรงนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้ Double Volume นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของบ้านบิลเลียนเลยค่ะ ตัวนี้สูงถึง 6.55 เมตรเลยทีเดียวค่ะ
จริงๆก็เกือบจะเป็น triple แล้วนะ อีกนิดเดียวก็เป็น
ใช่ค่ะ
triple แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มันสูงมาก
แล้วก็ตัวบริเวณด้านนี้นะคะคุณน้องพัดเนี่ยสามารถทำเป็นมุมทำงานนะคะเก๋ๆได้เลยนะคะเพราะพื้นที่ตรงนี้เราดีไซน์เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
พื้นที่ชั้นล่างตรงนี้เรามีฟังก์ชันอะไรนอกจากนี้บ้างครับ
ฟังก์ชันของตัวชั้นล่างนะคะก็จะมีตัวของห้องผู้สูงอายุด้วยนะคะซึ่งเรารองรับไว้สำหรับผู้สูงอายุค่ะที่ได้ใช้ชีวิตประจำวันอยู่บริเวณด้านล่าง
ครับผม
แล้วก็ยังมีส่วนของจุดเชื่อมต่อโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นห้องแม่บ้านที่อยู่ด้านนอกค่ะ
คือผมว่าพอเป็นบ้านหน้ากว้างปุ๊บเนาะฟังก์ชันที่เราจัดออกมาได้เนี่ยมันค่อนข้างจะ
ค่ะ
flow ไปตามการใช้งานจริงๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเข้าประตูบ้านมาปุ๊บเนี่ยเราก็เจอกับฝั่งของโซน pantry โซนห้องครัวก็หยิบของมาจากลานจอดรถเอาไปตั้งไว้ในครัวก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อมายังตรง pantry แล้วก็เป็น dining area
เป็นได้เลยค่ะ
คือตรงนี้มันเหมือนเป็น open space ที่ทุกคนพอลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยได้เห็นกันหมดเลยอะ
ใช่เรามาใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะ
ใช่ไหม ครับ เห็นว่ามีห้องแม่บ้านด้วย
ใช่ค่ะก็คือเราใส่ใจนะคะไม่ใช่ใส่ใจแค่เฉพาะท่านเจ้าของบ้าน
อือฮึ
แต่เรายังใส่ใจแม่บ้านที่อยู่กับเราไปตลอดด้วยเรามีพื้นที่สำหรับแม่บ้านนะคะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็พื้นที่ที่ทางแม่บ้านเนี่ยได้ใช้ชีวิตประจำวันไว้ด้วยค่ะ
ยังไงครับ อืม นะครับนี่คือพื้นที่ชั้นแรกเท่านั้นเองนะ
ชั้นแรกค่ะ
ชั้น2น่าจะว้าวกว่านี้หรือเปล่า
มากเลยค่ะน้องพัดเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะโอเคค่ะเรียนเชิญค่ะ
ได้ครับไป โอ้เห็นบันไดแล้ว
น้องพัดคะเห็นไหมคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลยค่ะอย่างบันได
ผมขอลองเดินหน่อยเฮ้ย่
ใช
ลูกนอนผมรู้สึกว่ามันแบบพอดีเท้ามากเลยอะ
ใช่ใหญ่กว่าเท้าด้วยนะคะน้องพัด
อืม
เราจะแตกต่างจากโครงการอื่นเลยค่ะเพราะว่าเราใส่ใจในเรื่องของอย่างบันไดแล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะเวลาท่านเจ้าของบ้านเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยก็สามารถย้ายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ
อ๋อจริงเพราะ บันไดเรากว้างมาก
ใช่ค่ะ ค่ะเราขึ้นมาส่วนของชั้น2นะคะด้านนี้ค่ะน้องพาร์ทตรงนี้เราดีไซน์เป็นสำหรับไว้ห้องพระนะคะ
โอ้จริงๆจะทำเป็น ที่เลี้ยง น้องหมาน้องแมวได้ไหม
ใช่เลยน้องพัทสามารถดัดแปลงได้เลยค่ะนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นมุมห้องทำงานเก๋ๆเลยนะคะก็คือเป็นส่วนตัวได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยดีจังเลย แต่ผมชอบมากคือพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่ต้องได้บอกไปว่าสามารถขนเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆได้
ใช่ค่ะ
circulation กว้างมากเอาดิเรายืนกัน2คนยังมี space เลยอีกคนหนึ่งเดินได้อะ
เห็นไหมคะ ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะของตัวฟังก์ชันบ้าน
ครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้คืออะไรเอ่ย
ตรงนี้เป็นส่วนของ living area ค่ะน้องพัทนะคะท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็ยังสามารถใช้เวลานะคะกับทางครอบครัวนะคะทำกิจกรรมร่วมกันบริเวณนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงคะ
ดีมากเลยนะเพราะว่าเราจะมีห้องนอนตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะมานั่ง
ดูหนังฟังเพลง้กัน
ดูหนังตรงนี
นะคะตัวนี้
หุย
เป็นไงคะน้องพัด
เปิดมาเจอต้นประธานเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ทางโครงการเนี่ยให้กับท่านเจ้าของบ้านทุกหลังเลยค่ะ
ถ้าเกิดผ่านมาสักแบบ10 ปีอย่างเงี้ยหรือ 5 ปีก็ตามต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ได้รับแสงเงาที่สวยมาก
ใช่ค่ะ
เป็นมุมอินสตาแกรม
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่นะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังให้ความร่มรื่นกับทางท่านเจ้าของบ้านด้วย
อืม ครับ
ได้ค่ะ
อยากพี่ต้องพาไปดูต่อที่
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะได้ค่ะ
ห้องนอนแล้วกัน ว้าว
ค่ะเป็นไงคะ Master Bedroom ของเราค่ะ
ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะเราดีไซน์เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เรานั่งคุยกันก่อนดีกว่าน่าจะคุยกันยาวเลยทีเดียว
ได้ค่ะน้องพัด <laughs> ได้ค่ะ
แต่ว่านอกจาก Master Bedroom แล้วเนี่ยก็ยังมีอีก2ห้องด้วยเนาะ
อีก2ห้องเนี่ยที่ถือว่าห้องเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ
อืม
เพราะเราดีไซน์เนี่ยให้มี space ในการใช้แบบว่าชีวิตประจำวัน
อืม
ใช้เป็นแบบว่า walk-in closet ได้ในอนาคตนะคะเผื่อทางลูกๆโตเนี่ยก็
ครับ
ยังใช้ห้องนี้ได้อยู่ค่ะ
คือเห็นว่ามีการดีไซน์ให้ดูเหมือนว่าเป็นห้องที่เป็นห้องลูกชาย
เป็นห้องลูกชายลูกสาวเราใช้โทนนะคะถ้าเป็นห้องลูกชายก็คือจะใช้เป็นโทนสีน้ำเงินส่วนห้องลูกสาวก็จะเป็นโทนสีชมพูค่ะตัวนี้
อ๋อ แล้วทั้งสองห้องเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับว่ามี space เหลือๆเลยในการเอาตู้เสื้อผ้าเนี่ยไปตั้งได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เราเหมือนว่าคำนวณแล้วก็คำนึงมาให้แล้ว
ใช่ค่ะ
ว่า โตขึ้นเสื้อผ้าเยอะขึ้นแน่นอน
ก็ยังใช้ห้องที่อยู่ณปัจจุบันได้เลยนะคะ
แล้วก็จะโตเป็นห้องใหญ่เหมือนห้องคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> แล้วห้องนี้ล่ะครับฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างยังคงเป็นห้องหน้ากว้างอยู่
ฟัก เป็นหน้ากว้างค่ะแล้วก็ตัวของตัวบ้านนะคะตัวห้องเนี่ยถ้าน้องพัดสังเกตนะคะก็ยังคงเน้นในเรื่องของกระจกนะคะโดยรอบนะคะเพื่อความโปร่งความโล่งนะคะ
เหมือนเป็นห้องที่เข้ามุมตรงนี้
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นเหมือนวีรันดานะคะเขาเรียกว่าเป็นสเปซของมุมทีเดียวค่ะตรงนี้
แล้วพอห้องประธานเนี่ยห้องคุณพ่อคุณแม่ห้อง master อยู่หน้าบ้านปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ลูกมาหรือยังนะชะเง้อดูได้เหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็สิ่งสำคัญก็ยังได้สัมผัสกับธรรมชาติอีกเช่นเคยด้วยนะคะตัวนี้
ตื่นมาปุ๊บเห็นต้นประธาน
ใช่ค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ walk-in closet อันนี้เรียกว่า walk-in size ใหญ่เบิ่มมากเพราะว่ากินพื้นที่ไปครึ่งห้อง
ค่ะสำหรับท่านคุณผู้หญิงนะคะที่แบบว่าการแต่งตัวค่อนข้างเยอะ
จริงๆคุณผู้ชายด้วย
<laughs> ใช่ จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช่ไหมคะน้องพัดได้ค่ะนะคะเรายังรองรับพื้นที่นะคะสำหรับ
ใช่ใช่
walk-in closet นะคะทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลยค่ะ
ก็ด้านหลังทุกคนลองดูนะครับผมว่า
ได้ค่ะ
ใหญ่แบบเหลือเฟือมาก
ได้ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายที่ห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกัน
ห้องน้ำใหญ่เช่นเดียวกันค่ะนะคะห้องน้ำเนี่ยเราคือก็จะแบ่งเป็นตัวของอ่างนะคะ his and her ค่ะแล้วก็ยังมีมุมของตัวอ่างอาบน้ำนะคะซึ่งเป็นมาตรฐานที่เราให้กับทางโครงการด้วยค่ะตัวนี้ ค่ะในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะเราก็จะให้เป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัติเลยค่ะตัวนี้ เป็นไงคะน้องพัท
ว้าว ชอบมาก ราคาเท่าไหร่ดีกว่า
ธนาเรสซิเดนซ์บรมปิ่นเกล้าราคาเริ่มต้น 18-30 ล้านค่ะ
อืม
น้องพัทสนใจจองกับพี่สักหลังไหมคะ
ถ้าเกิดผมซื้อวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้ผมบ้าง
ได้ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับโครงการธนาเรสซิเดนซ์บรมปิ่นเกล้า เรามีฟรีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะวันโอน ฟรีค่าบริการสาธารณะ 2 ปี ฟรีเครื่องปรับอากาศทั้งหลัง
ว้าว
และที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ชมที่ชมรายการ Home Buyer Guide เรามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยค่ะ
อย่าลืมแคปหน้าจอ แคปหน้าพี่ต้องไปแล้วก็เดินมาบอกว่า
ได้ค่ะได้เลย
นี่มันผมดูมาจาก Home Buyer Guide มา
ค่ะ แต่เดี๋ยวสำหรับน้องพัดนะคะ เดี๋ยวพี่ดูราคาพิเศษให้ค่ะ
โอ้แล้วคุณผู้ชมล่ะ ได้ราคาพิเศษไหม
ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ เข้ามาคุยกับต้องที่โครงการได้เลยค่ะ
วันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับธนา Residence บรมปิ่นเกล้า
ค่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวน้องพัดจะไปไหนต่อคะเนี่ย
ผมว่าจะไปหาอะไรกินหน่อยแถวนี้
พี่ต้องมีแนะนำเลยค่ะ ตลาดธนบุรี
เหรอ
ค่ะ เป็นตลาดขนาดใหญ่ นอกจากตลาดธนบุรีนะคะ ก็จะมีกูเม่มาร์เก็ตบุญถาวรเผื่อให้น้องพัดเนี่ยได้ช้อปปิ้งเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดผมอยากไปเรียนล่ะครับ
เนาะ ถ้าไปเรียนนะคะสถานที่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ SISB มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลคิดวิลเลจนะคะ หรือจะเป็นโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะ
โอ้โหเลือกได้โรงเรียนเยอะมาก แล้วถ้าเกิดผมป่วยล่ะครับพี่ต้อง
ก็จะมีโรงพยาบาลธนบุรี2ค่ะน้องพัด
โอ้โหแถวนี้เรียกว่าครบครันมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับว่าคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับแวะมาดูกันได้นะครับที่ธนา Residence บรมปิ่นเกล้านะครับโครงการที่ต้องบอกว่าด้วยไซส์ของบ้าน
ใช่ค่ะ
ตอบโจทย์หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับหลากหลาย generation ได้เลยแล้วถ้าคุณอยากอยู่ใกล้ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
location ที่ก็เดินทางไปไหนมาไหนอย่างที่เมื่อกี้พี่ต้องบอกไปว่าสิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างเนี่ยครบครันเลยทีเดียวก็แวะมาดูได้บอกว่าดูจาก
ค่ะ
Home Buyer Guide แล้วก็แคปหน้าพี่ต้องมาครับแคปหน้านี้มานะฮะ
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่ต้องด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องพัดมากเลยนะคะได้ค่ะ
ขอบคุณครับไปแล้วทุกคนครับเจอกัน
ค่ะบ๊ายบายค่ะ